ยืนโชว์ตัวก่อนนะคะ นี่คือโฉมหน้าด้านบนเวทีนะคะของผู้เข้าประกวดหนุ่มหล่อเมืองสิงห์นะคะ ทั้งหกหมายเลขนะคะ อ่ะขยับถอยหลังนิดหนึ่ง ถอยหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาขึ้นมาพูดอาจจะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ จะให้ตอบ keyword ที่ทางคณะกรรมการได้เตรียมไว้ให้ เริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่ง คุณคณิตินถิ่นคำ กับ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณเชิญค่ะ
สวัสดีครับ คณิตินถิ่นคำ ชื่อเล่นชื่อน็อต อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีครับ สิงห์บุรีในความคิดของผม ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ล่าพระนอน นามกระช่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี ถิ่นวีรชนคนกล้า คือความกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันที่สู้รบกับพม่า จึงทำให้มีแผ่นดินถึงอยู่ถึงถึงวันนี้ ผู้ล่าพระนอน เป็นพระปรางนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี ตั้งอยู่ที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร นำกระช่อนช่อนแม่ลา เป็นปลาแม่ลาขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรี ที่ทำให้จังหวัดสิงห์บุรี มีชื่อเสียง เทศกาลกินปลาประจำปี เป็นเทศกาลประจำปีของจังหวัดสิงห์บุรี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย ทำให้ทุกคนรู้จักจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ค่ะ และนี่คือหมายเลขหนึ่งยืนรอสักครู่นะคะ จุดนั้นเลยค่ะ เป็นคนสิงห์บุรีด้วยไหมคะนี่
คนสิงห์บุรีครับ
อ่าเพราะว่าได้ยินเสียงเหน่อนะคะเมื่อสักครู่นะคะ น่าจะใช่คนสิงห์บุรีค่ะ คณะกรรมการว่าอย่างไรคะ ขอคะแนนค่ะ <laughs> อ่าคะแนนนะคะ ขอแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า ให้เก้าคะแนนครบทุกท่านเลยค่ะ ให้เก้าคะแนนครบทุกท่านเลยนะคะ โอเค ขอบคุณหมายเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ อย่าฉายไฟใส่พิธีกรนะคะ แค่นี้ก็สวยมากพอแล้วค่ะ ยืนหนึ่งอยู่บนเวทีเห็นไหมคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขสองค่ะ น้องพานุพงษ์เป้งชัยโมค่ะ กับ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณค่ะ
ขอพูดอีสานได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมในความคิดของผมนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีเป็นจังหวัดอุดมสมบูรณ์จังหวัดหนึ่งครับ มีประวัติศาสตร์ครับผม มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับบ่ว่าสิเป็นอนุสาวรีย์เยาวชนผู้กล้า ตลาดโบราณอันตลาดโบราณครับ <laughs> แล้วก็หมู่บ้านควายไทยเขางามครับผม ครับ นอกจากมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อีกสองอย่างครับบ่ว่าสิเป็นปลาหรือกุนเชียงครับผม ที่โดดเด่นครับผม ผมอยากฝากทุกคนนะครับ มาเที่ยวงานไอ้สิงห์บุรีครับผม จังหวัดสิงห์บุรี ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่คือหมายเลขสองนะคะ น้องพานุพงษ์แป้งชัยโมนะคะ ยืนรอคณะกรรมการได้ให้คะแนนสักครู่นะคะ น้องก็ใช้ภาษาถิ่นตัวเองเลยค่ะ คณะกรรมการว่าอย่างไรคะ ขอคะแนนค่ะสำหรับคะแนนนะคะ เริ่มที่แปด เก้า แปด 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 และแปดค่ะ นี่คือคะแนนของหมายเลขสองน้องพานุพงษ์เป้งชัยโมนะคะ และต่อไปหมายเลขสามครับผมน้องกุลวริศพลศรีบุญรอด กับ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้เข้าประกวดหมายเลข สาม ครับ บุ๊กกุลวริศพลศรีบุญรอด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีครับ สิงห์บุรีในความคิดน้องบุ๊กนะครับ บุ๊กหนึ่งนึกถึง สาม สิ่งนี้คือ หนึ่ง นะครับ History หรือประวัติศาสตร์นะครับ เพราะจังหวัดสิงห์บุรีนั้นขึ้นชื่อในเรื่องการจารึกประวัติศาสตร์นะครับ เฉียกเช่นศึกหมู่บ้านบางระจันนะครับ แล้วยังมี สิบเอ็ด วีรชนผู้กล้าหาญเป็นตาประจำจังหวัดของเราอีกด้วยครับ สอง นะครับ Product หรือสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ผมนั้นนึกถึงปลาช่อนแม่ราครับ เพราะจังหวัดสิงห์บุรีนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากกว่าจังหวัดอื่นนะครับ เลยทำให้เนื้อปลาช่อนที่นี่นะครับ มี texture นะไม่เหมือนจังหวัดอื่นอย่างแน่นอน เลยเป็นสินค้า จี ไอ ประจำจังหวัดอีกด้วยครับ สาม นั่นคือการจัดงาน festival หรืองานเทศกาลกินปลาประจำปี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนครับ และในเอ่อและเทศกาลกินปลาประจำปีนะครับ เป็นหนึ่งเดียวในไทยและแห่งเดียวในโลกครับ เพราะจังหวัดสิงห์บุรีนะครับไม่ได้มีดีเพียงแค่ประวัติศาสตร์ แต่ยังเปี่ยมล้นไปด้วยมนต์เสน่ห์ของจังหวัด ใครมาแล้วจะหลงรักเหมือนที่น้องบุ๊กหลงรักครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ นี่คือน้องกุลวริศพลค่ะ คณะกรรมการค่ะ ปรบมือแล้วยกคะแนนกันด้วยค่ะ ขอคะแนนค่ะสำหรับคะแนนนะคะ สิบ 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 เก้า สิบ เก้า และสิบค่ะเอาละค่ะ นี่คือหมายเลขสามนะคะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ น้องชนพัฒน์หไทยที ค่ะ กับ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณค่ะ
สวัสดีครับ จัง ผู้ประกวดหมายเลขสี่ ชนภัทรหาไทยธีระ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนัก หกสิบห้า ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์ครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนั้นมีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากครับ และเป็นที่อยู่ของปลาช่อนที่เป็นที่โด่งดังของจังหวัดสิงห์บุรีครับ และสิงห์บุรีนั้นยังมีผู้คนที่น่ารักมากๆอยู่เลยนะครับ และเมื่อเมื่อเมื่อพูดถึงจังหวัดสิงห์บุรีเราต้องนึกถึงสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือหมู่บ้านบางระจันนะครับผม เพราะหมู่บ้านบางระจันนั้นเป็นตราประจำจะประจำจังหวัดสิงห์บุรีครับผม และหมู่และหมู่บ้านประจำวัน ซึ่งในอดีต จังหวัดสิงห์บุรีนั้นเป็นที่ตั้งของค่ายหมู่บ้านบางระจันครับผม และหมู่บ้านบางระจันนั้นก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อย่างมากมายครับผมในอดีตจนทุกคนนั้นจดจำจนถึงทุกวันนี้ครับผม และในวันนี้จังก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรีเป็นกำลังใจให้จังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ น้องจังนะคะ พูดถึงเรื่องของวีรชนนะคะ และหมู่บ้านบางระจันค่ะ คณะกรรมการคะน้องจังยืนก่อนนะ รอคะแนนก่อนนะคะ ขอคะแนนค่ะ คณะกรรมการสำหรับคะแนนนะคะของน้องชนภัทรหาไทยทีเริ่มที่ แปด เก้า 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 แปด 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 เก้า เก้า และ เก้า ค่ะ ต่อไปหมายเลขห้านะคะ น้องนิติธรนิลพัฒน์ค่ะ กับ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้า นายนิติธรนิลพัฒน์ชื่อเล่นชื่อตูน สำเร็จการศึกษาจาก Civil Aviation Training Center Major Air Cargo Management ปัจจุบันทำงานที่การบินไทย ตำแหน่งเป็นสจ๊วตครับ สิงห์บุรีในความคิดของผมนะครับ ดังคำขวัญ ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่ล่าพระนอน นามกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี สิงห์บุรีถึงจะไม่ใช่จังหวัดที่ขนาดใหญ่มาก แต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยืนยาว เฉกเช่น หมู่บ้านบางระจัน ซึ่งจังหวัดของเราได้มีตลาดย้อนยุค ชาวบ้านบางระจันที่วัดโพเก้าต้น ซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสามารถไปเที่ยวกินอาหารสินค้าโอท็อปของจังหวัดสิงห์บุรีได้ครับ และจังหวัดของเรายังมีวัดขึ้นชื่อ เช่น วัดพระนอนจักรีศรี ซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่จังหวัดสิงห์บุรี เคยไปสักการะ และอยากขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน เชิญชวนผู้ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง มาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี มาชื่นชมวัฒนธรรมของจังหวัดของเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่คือหมายเลขห้านะคะ นิติธรนิลพัฒน์ค่ะ คณะกรรมการขาเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคนนี้ขอคะแนนหน่อยค่ะ ขอคะแนนด้วยนะคะเอาล่ะค่ะ โอเคค่ะสำหรับคะแนนนะคะ เก้า สิบ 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 เก้า สิบ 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 และสิบค่ะ นี่คือคะแนนของหมายเลขห้านะคะ หมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลขหกตัวตึงนะคะ <laughs> เอาเลตามองด้วยแม่ น้องจิรพัฒน์เขียวมณีนะคะ ขอเชิญค่ะ ตอบ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณ โดนมองแรงแล้วค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแอคชั่นจิรพัฒน์เขียวมณี อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันนี้ผมเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่สเปียร์สามหกศูนย์ ฟิตเนสแอนด์มวยไทยสิงห์บุรี ขอบคุณครับ ในความคิดของผม ในความคิดของผมสิงห์บุรีนะครับ ก็เป็นสิงห์บุรีเป็นจังหวัดที่เล็กแล้วคนไม่ค่อยรู้จักครับ เลยอยากให้มีการโปรโมโปรโมทแบบเหมือนงานแสงสีสิงห์ในวันนี้ครับ แล้วก็อยากฝาก อยากให้ทุกคนออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายไปที่สเปียร์ฟิตเนสสามหกศูนย์ อยู่ตรงตลาดนัดท่าวันจันทร์ได้นะครับ ซึ่งผมเป็นเทรนเนอร์มวยอยู่ที่นั่น ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะ น้องตอบว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของน้องคือที่ออกกำลังกายสเปียร์สามหกศูนย์นั่นเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะ คณะกรรมการว่าอย่างไรกันบ้างสำหรับคนนี้ค่ะกรรมการขาขอคะแนนค่ะ แต่ก็เป็นที่ฮือฮาอยู่นะสำหรับคะแนนค่ะ เก้า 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 สิบ แปด เก้า แปด เก้า เก้า และเก้าค่ะ กรรมการก็จะเห็นความน่ารัก โอ้โห เสียงเชียร์ลั่นเชียร์นะคะ นี่คือผู้เข้าประกวด หก หมายเลขนะคะของการประกวดหนุ่มหล่อเมืองสิงห์ค่ะ ได้เห็นโฉมหน้าแล้วก็การตอบ keyword ด้านบนเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้หนุ่มๆลงไปพักผ่อนด้านล่างค่ะ ซึ่งลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นการประกาศรางวัลพิเศษใช่ไหมคะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวขอเป็นการประกาศรางวัลพิเศษนี้นะคะ ให้กับพิธีกรด้วยค่ะ หนุ่มๆพักผ่อนด้านล่างกันก่อนเนาะใช่ไหมคะพี่หมูคะพักกันก่อนโอเคค่ะ